รถเข้าข้างในได้ไหมครับถ้าเข้าข้างในน้ำท่วมได้ก็มีหมู่บ้านถาวรยังไม่มีใครเข้าเลย ถ้าเข้าไปได้ก็เข้าไปเลยครับ
หมู่บ้านถาวร อยู่ข้างหน้าพี่
ได้มาเลย
เข้ามาด้านนี้เลยนะด้านโรงครัวอาสานะครับของจังหวัดเข้ามีด้านนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ ของจังหวัดนะ โรงครัวจิตอาสานะโรงครัว
พวกเราขอติดรถไปด้วยได้ไหม
กี่คนครับ
ยังมีข้าวเหลือเยอะอยู่
โอเคงั้นฝาก
ตอนนี้ ก็จะเป็นมื้อเย็นสำหรับวันนี้นะช่วงค่ำวันนี้
มาเลยพี่
ก็มีก๋วยเตี๋ยว มาจาก วัด บ้านไผ่นะก๋วยเตี๋ยว
ร้อยวะ
เย็นของวันแล้ววัดบ้านไผ่ ก็ มี
ต้องดูกี่แพ็ค
เดี๋ยวให้ ความเมตตาหลวงพ่อจะอธิบายว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ วัดป่า
ครบไหม
จังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวเขาจะมี
มาแล้ว
ได้ไหม
บอกรายงาน คนที่จะไปทำงานต่อนะมีมากินก่อนนะ
มีใครติดรถไปด้วยไหมครับ
น้ำขึ้นรถเลยนะ
ขึ้นไปได้กี่คนไปติดรถคือไปแค่ไปส่งของเหรอหรือว่าติดเข้าไปในเรือหรือยังไง
ที่ว่าง
เข้าไปในเรือคือมีเรือด้วยเหรอครับ
ๆได้เอาไปเยอะๆหน่อย
คือไปถาวรมันต้องไปเรือค่ะ
ต้องไปเรือได้อย่างเดียวนะถ้าบ้านถาวรนะ
ค่ะมันไปรถไม่ได้
รถที่สูงเข้าได้อยู่ใช่ไหม ได้ ก็เลยเขา
ต้องมีเรือนะ
ทะลุครึ่งล้อได้เลยครึ่งล้ออะไรครับ
ก็มันคงก็ลองไปดูนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุก็ลองดูครับ ลองไปดู
ลองไปก่อนถ้าไม่ได้เรา
โอเค
แล้วเรา
ไม่ได้กลับคืนมาแล้วต้องหาเรือ
ต้องเอาของลง ตรงไหนครับ
ต้องเข้าไปในหมู่บ้านถาวรเลยครับถึงจะแจกได้นะฮะ
โอเคครับ ต้องดูคันข้างหน้าเขามาได้หรือเปล่า ตอนนี้ Ford Ranger ยกสูง Wildtrak ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ คือท่วม มิดล้อครับผม
หมู่บ้านอยู่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเหลือใครแล้วลูก ในหมู่บ้านถาวร
แต่เต็นท์เขาใช่
ให้หมู่บ้านถาวรว่ามีคนอยู่ในหมู่บ้านที่ยังไม่ได้รับ
ต้องนั่งเรือ
ใช่ใช่เขาบอกให้รอเรือออกมาครับแล้วเอาของเข้าไปใช่ครับ
ก็นี่แหละหมู่บ้านคุณแม่นี่แหละลูก
ใช่เป็นไงคุณแม่
ฮะ
ท่วมกี่วันแล้วครับ
เธอต้องไปดูก่อน
อืม อันนี้จะไปพร้อมกันเลยไหมครับ
ถ้าไปก็ลงไปพร้อมกันนี่แหละ
ได้ได้
เพราะว่ารอเรืออันนั้นพี่เขามุ่งหน้าไปก่อนแกห่วงของ
เลือกอยู่
แกไปซื้อชุดอ่ะ เลือกอยู่ตรงนั้นอ่ะเลือก
ถ้าเห็นถึงเอวแกนี่คือท่วมล้อรถแล้ว
อันนี้เข้าไปได้เหรอคะ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ผมเห็นไอ้คันข้างหน้าที่มันสูงกว่านี้เข้ามาแล้วเหมือนกันท่วม
ขนาดรถทหารยังไม่เข้าแล้ว
น่าจะเรือ
แต่เมื่อเช้านี้เขาเข้ามากันชุมชนกันมารวมตัวกันอยู่เปียก
อืม
นั่นก็ท่วมหนักเหมือนกัน
ตอนนี้มีสองชุดคือชุดหนึ่งไปท่าพระแล้วก็ชุดหนึ่งมานี่
มันจะมีที่นี่อีกไงในซอยนี้แหละมันจะท่วมหลังนี้ท่วมเยอะเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ทยอยขนของกันออกมา
แต่ตรงนั้นรถมันเข้าไปได้ไหมคะ
นี่ข้างวัดเนี่ย เข้าได้รถเข้าไปได้อยู่ตอนนี้รถทหารก็อยู่นั่นแหละลำเลียงคนเข้ามา ด้านนู้นน้ำมันเชี่ยวแต่ว่ามันก็มีซอยลองขี่ไปดูก็ได้
อืม
ใช่
เข้าไปได้แค่ซอยเพราะว่าน้ำมันก็แรงเหมือนกันถึงนี่เหมือนกันค่ะแต่เข้าไป
ใช่ใช่อันนี้น้องเขาก็ไป
ข้างในไม่ได้เพราะน้ำมันแบบไม่นิ่งแบบเหมือนแบบ
อ๋อไม่นิ่งตรงนี้เหมือนแบบตรงนี้ใช่งั้นไม่เอาดีกว่าแต่ตรงนั้นชุมชนจะเยอะกว่า
มันเป็นติดกับน้ำ
เขาเข้าท่วมทีหลังก่อนตรงเนี้ย
ครับ
ตรงนี้เยอะตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ไม่1 2 1 2 3 4 5มีอยู่แค่5หลังที่เห็นนี่นะ
ห้าหลัง
มี5หลัง6หลังที่เข้ามาดูบ้าน
อืม
งั้นถ้าเราไปอยู่ตรงนู้นเป็นจุดตรงนั้นเลยก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ลองขี่เข้าข้างซอยนี้ลูกใช่ไหมซอยข้างวัด
ใช่ข้างวัด
แต่เราไม่ต้องเข้าไปตรงที่อันตรายใช่ไหมคะ
ขี่ตรงไปเลย ไม่ใช่ไม่ต้องเข้าไป
เรา
อ๋อ
อยู่แค่จุดรอพัก
มันจะมีคนบอกอยู่ว่าให้เข้าไปแต่ถ้าตรงไหนเข้าไปได้ก็เข้าได้
อ๋อมัน
เราก็มีเรือใหญ่ตรงนั้น
โอเค งั้นแสดงว่าพวกผมขับไปจะเจอพวกกลุ่มเจ้าหน้าที่ก่อนถึงจุดเสี่ยงใช่ไหมครับโอเค
ใช่ ใช่ใช่ มันเข้าไปในซอยถ้าไปได้เขาถึงให้เข้านี่ข้างวัดนี่
ซอยก่อนถึงวัด
ถามตรงกองอำนวยการก็ได้ค่ะที่ตรง
เลย
อ้าวเต้นเขียว
เต็นท์สีเขียวใช่ค่ะติดต่อตรงนั้นเลยว่าเขาต้องการอะไรอยู่ตรงไหน
โอเคครับ
ถ้าตรงนี้มีแม่ชีหลัง
ขอบคุณครับผม น่าจะย้ายจุดดีกว่า เข้าไปได้ไหมพี่
มาจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ พอดีว่าเอาไปตรงทางนู้นแล้วทางนู้นบอกว่าให้เข้ามา ไปแล้วค่ะ
มันจะขึ้นอีกไหมครับเนี่ย เอามันลด
มันลด
อันนี้คือมันลดแล้วใช่ไหม
อันนี้เราจะ อันนี้มันลดต้องเอาเรือไปค่ะ
รือเข้าไป
ต้องเอาเรือไป
สงสารหมาทั้งสามตัว
เข้าไม่ได้
เราอยู่ท้ายสุดเลย
มันจะ ลึกลงไปเรื่อยๆตรงนี้คือตื้น
อืม
อยากได้เอกสารออกมานะให้เอกสารมันออกมา
น้ำก็เชี่ยวด้วยครับ
ใช่น้ำมันแรง
ก็แสดงว่าเราต้องไปแจกที่อำนวยการกองอำนวยการอย่างเดียวเหรอ
ต้องมีชูชีพ ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นนะ เข้าไปตามซอยอ่ะท่วมหัว
คือมีคนอยู่ข้างใน
มี
มีแก
เป็นซอยซอยซอย
อืม
บางบ้านเขาไม่สูงมากเขาก็อยู่ได้แต่อันนี้เรามัน
ต้องเอาเรือเข้า
สูงมาก
อันนี้สสของอะไรไม่รู้เอาของไปแจกกับทีมงานเรือผม
เอาปล่อยมันทิ้งเถอะลูกไม่ต้องเอาอะไรแล้วมันเหนื่อยแล้ว
คนขนของเขามาฝากไว้ที่นี่แบบ กว่าจะฝ่าน้ำขึ้นมาเอาของรอบสองโอ้โห
อืม ดีแล้วแบบว่าเราทำบ้านสองชั้นเราทำบ้านสูง เราไม่ได้ทำบ้านแบบนี้เราบ้านเราเนี่ยสูงกว่าเขาเลยนะ ทีนี้ แล้วคนที่มาทำบ้านให้ก็สุดออกแบบเสาบ้านเนี่ยเท่ากันกับสารวัตรเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าไงไอ้คนที่มาทำบ้านมันก็ปากไม่ดีบอกว่าทำไมทำใหญ่ขนาดนี้เอาเผื่อน้ำท่วมมันถึงจะไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> ขอบคุณคุณมากๆเลย
พันหนัก มาก
ครับผม ออกมาแล้ว
เออเดี๋ยวจะลองถามดูว่าเพื่อนจะพาเข้าไปไหม
ถ้าเพื่อนไม่พาเข้าไปเราก็ ไปส่ง
รถก็ไปได้สุดแค่นั้นแหละ
เพื่อนว่าน้ำมัน
ใช่
หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้แล้วอัน
เชี่ยว
ตอนแรก
นี้มันรถสูงไง
ตอนแรกว่าจะซื้อเรือมาด้วย
ถ้าเรือเล็กก็ไม่น่าเข้าไปหรอก
มองอย่างนี้เหมือนจะไม่เยอะนะแต่ข้างในมันแบบ
เพื่อนว่าเรือเล็กไม่น่าเข้าน้ำมันเชี่ยว
อ่า
มันต่ำ
แต่ตรงนี้มันต้นๆนะไอ้ที่กลางๆหมด
มันต่ำมันเป็นอย่างเงี้ยไป slope ลงไป
ว่าอย่างนั้น
เขา ทุกคนเขาอยู่บ้านเขาเลยใช่ไหม
เขาอยู่บ้านเขาไม่ออกมาเฝ้า
อืม
ไม่ใช่พี่
ของเฝ้าบ้าน
ถ้าบ้านชั้นเดียวออกหมดเลยแถวหนูน่ะนี่หนูนี่แหละ
ชั้นเดียวต้องออกแต่คนสองชั้นเขาจะอยู่ชั้นสอง
ออกหมด หนูฉันอยู่ชั้นสองก็ลำบากหนูยังลำบากเลยถือตัดน้ำตัดไฟแหม
ถามอยู่ว่าทำไมไม่ออกเขาบอกว่ากลัวฝนจะมาอีกก็เลยรอดู
เขาก็บอกว่าอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าฝนมันจะมาเนาะ8 9
เขาก็มีห่วงนั่นแหละ
ใช่ห่วงบ้านแหละ
ของหนูมันอยู่สุดเขาเลยนะสุดซอยเลย ลองคิดดู
บ้านพี่เขายิ่งลึก
อันนี้บ้านพี่มันยังอยู่ต้นๆนะหนูมันดู
ยิ่งลึกยิ่ง
หลังสุดท้ายเพื่อนเลยนะ
อืม
เข้าไปข้างในน้ำก็ยิ่งลึก
เมื่อวานว่าจะไม่ออกทีนี้ กู้ชีพมันไปสองลำเพื่อนว่าป้าต้องออกป้าอยู่คนเดียวป้าต้องออก
ครับ
เนี่ยซอยป้ายเขียวๆพี่เดินลงไปน้ำท่วมหัวพี่เลยเพราะว่าพี่เตี้ยไง150อ่ะ
เรามีแต่ผู้หญิง เลิก
ท่วมหัวเลยใช่ไหม
ท่วมหัวพี่อ่ะ
มันเชี่ยวไหม
เพื่อนว่าน้ำมันเชี่ยว
มันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้ำมันไหลมาจากด้านนู้นแม่น้ำชีมันอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
พระเจ้าบอกว่ามันหนักกว่าปี45กับปี 54คนที่เขาอยู่เนี่ย
โอ้ยหนักกว่าเยอะปี 45 ไม่ถึงถนนปี45อยู่ในซอย
ใช่ใช่
อืม
คุณตาอยู่ข้างบ้านก็เหมือนกันแก
ปี 54ไม่ใช่ปี45
ยังบอกหนูว่าไม่ต้องเก็บของดอกแกว่าอย่างนี้
54อยู่ในซอยไม่ถึงนี่เลย
แกบอกหนูไม่ต้องเก็บของดอกมันขึ้นไปถึงบ้านดอกนี่แหละก็เลยเอะใจ
ก็ทุกคนคิดอย่างนี้ไงเลยขนของไม่ทัน
เออ ดีแต่ว่าหนูมีสองชั้นเมื่อวานนี้หนูเครียดเลย
เพราะเขาคิดว่าไม่เท่า54หรอก
เครียดเพราะอะไรเครียดเพราะขนของ
เขาก็บอกแล้วมันจะเป็นทุกๆ10 ปี
อืม
เป็นเหมือนเขาว่าจริงๆ54แล้วก็มา64
แล้วก็นู่น74
พี่เนี่ยพี่ก็น้ำท่วมหนักทีนี้ก็เลยได้ข้าวแค่นี้แหละก็เลยออกมาเลย
อืม
เอามาจากไหนคะเนี่ย
บริษัทสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณมากนะเดี๋ยวข้าวก่อนเพราะมันยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยพอดีพี่พาเขาไปเข้าบ้านพี่
อ๋อ
ทีนี้พี่เขาเลยไม่รู้จักบ้านพี่ก็เลยต้องเป็นอาสาไปกับเขาเลยยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลยเนี่ย
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าทีมแจก
ไม่ใช่ค่ะพี่เป็น
ผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัยหนักเลยล่ะบ้านพี่น่ะ
อืม ข้างในของพอแล้วใช่ไหมครับ
มัน
พอหรือยัง
ก็พี่ก็เลยบอกให้พี่เขาน้ำไปทิ้งไว้เพราะคนห่วงบ้านเพราะของมันอยู่บ้านทุกคนเนาะ
เพราะว่าอันนี้จะเข้าข้างในเหมือนกันแต่เขาบอกของพอแล้ว
แต่ทีนี้คนมันออกมาแล้ว
อืม
เอาไปกองในการดีกว่าพี่ว่า
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
ขออนุญาตหน่อยนะคะ
กองอำนวยการ
โอเคครับ
อันนี้กะว่าข้าวเที่ยงกับเย็นด้วยกันเลย
อืม
ไปตรงนั้นน่ะเหมาะที่สุดแล้วเพราะว่าคนเดือดร้อนเยอะมื้อเช้าก็ไม่พอกัน
ตอนแรกผมไปหมู่
พี่เลยไม่เอาไงพี่เลยพอดี ไปโทรมาอยู่ขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน พี่หน่อยเดี๋ยวหนูโทรกลับนะหนูยุ่งๆอยู่ค่ะพอดีขนหน้าขนของอยู่ค่ะ จ้า ไม่จ้าไม่เป็นไรจ้าจ้าจ้า
บ่ายสาม ตรง
เดี๋ยวเจอกันอีกพี่ แต่น้ำลึกอะเข้าไปข้างในค่ะ
อืม
เรือ
ถึงอกไหมครับ
ถึงค่ะ
ถึงอก
เพราะว่าถ้ารถเรือเล็กไปไม่ได้เพราะน้ำมันเชี่ยว น้ำไหลแรง
อืม
ถ้าฝนตกมาอีกเนี่ยไม่น่าเข้าเลยบอกตรงนะบอกตรงนะ เอาความในการดีที่สุดค่ะแล้วก็ ถ้าจะเอาของมาแจกต้องโทรประสานก่อนนะคะเขาจะมีเรือเหมือนอย่างนี้แหละค่ะ
ตอนแรกไปหมู่บ้านไอ้
โอ้
ตอนแรกไปหมู่บ้านไอ้เนี่ยเขาบอกว่าคนออกมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะพวกตอนวันที่4ที่5พวกพี่ยังอยู่ในหมู่บ้านกันอยู่นะคะ พอหลังจากวันที่6น้ำมันแรงพวกพี่เลยก็ต้องออกอ่ะ
อืม
น้ำก็เลยท่วมในบ้านพี่ทุกห้องทุกจุดเลยพี่ก็เลยปล่อยเลยจะหัวมันเถอะพี่ว่า
ครับ
มาตั้งแต่หนูอยู่เป็นจนอายุป่านนี้เนาะพี่ไม่เคยเลยนะไม่เคยได้ยินน้ำท่วมท่วมอย่างมากก็แค่ตะตุ่มหัวเข่า
อ่า
เราก็ยังเฉลียวใจลงเล่นอยู่หน้าบ้านเนอะน้ำโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะถ้ารู้อย่างนี้เรากั้นไม่ให้บ้านท่วมบ้านเราก็ดีเราไม่คิดไงเราไม่เคยคิดในชีวิตเราเนาะว่าน้ำจะท่วมขอนแก่น มันเหมือนภาคกลางเลยนะนี่
เขาบอกของพอแล้วครับ
นี่ไปผู้บ้านไหนมา
เข้าซอยข้างใน
เข้าไปได้ไหมตกลงเข้าไม่ได้ใช่ไหม
เขาบอกว่าเรือออกมาเขาบอกว่าของข้างในพอแล้ว
ไปหมู่บ้านศิรินดาอยู่ฝั่งนี้หลวงพี่จะไปพอดี
บอกพี่มาขอมาม่าดีกว่า
นี่ เอาคันนี้ไปเนาะ
พอไหมครับ
พอแล้วล่ะ
โอเคครับ
จะไปอีกรอบได้ไหม
ได้
จะไปลงที่เรือเอาใส่คันนี้ไปข้าวของหมู่บ้านศิรินดา
อืม
โยมขึ้นรถแล้วก็โยมไปด้วย
<laughs>
มีเรืออยู่รอที่นู่นน่ะ
หน้าได้เลยฮะ
ไปแจกเขาก็ได้นะ แจกเขาด้วยเอาสองคนเนี้ยแจกได้อยู่
ลงเรือ อ๋อ พากันมาจากไหนแม่
อยู่บ้านโน้นต้นนี่แหละลูกหา
โอ้ ได้อะไรมาแจกเนี่ย
เดี๋ยวดูไปดูลูกเอามาชิมดิอร่อยอร่อย
โอ้ยไม่เป็นไรเอาให้ผู้ประสบภัยเขากิน
เอากินได้ลูกกินได้ หมากไม้ก็มีใส่ผลไม้คันหนึ่งก็อยู่นู่น
เดี๋ยว
เยอะๆลูกลงด้วยน้ำด้วย
เดี๋ยวให้ผู้ประสบภัยเขากินเถอะ
เอาเหลือไว้ผู้ประสบภัยกินหน่อยผู้ไม่ประสบ เอาเหลือผู้ประสบภัยเอากินเลยเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรครับเก็บไว้ให้เขากินเลย
บ้านเดียวกันนี่แหละ
บ้านแม่ท่วมไหม
นั่นเด้มา
ไม่ท่วม
นั่นเนี่ยหมู่เดียวกันเนี่ยบ้าน
อ๋อ
ทำงานสูงอยู่ค่ะแต่มาช่วยกันเฉย บ้านนึงกำลังสวยมาก แต่เรียกให้นึงไปก่อน เดี๋ยวลุงแม่ ให้เดี๋ยวพ่อจะกินกันเลย
ถอย ถอย ถอยรถไปเรือไม่เรือขึ้นไม่ได้
มานี่มานี่ เองถอยหลังมาถอยหลังมา
ลำไหนขนอาหารครับ เดี๋ยวให้รถถอยมาเลยนะ เดี๋ยวจะเอาอาหารลงครับ
ที่น้ำวะ
อ๋อ เรือรั่ว
น้ำไหล
<laughs> ข้างในหมู่บ้านท่วมเยอะไหมพี่
ตรงนี้ไม่ท่วมครับ
อ๋อท่วมแต่ข้างหน้า
ครับท่วมแต่ข้างหน้าแต่ข้างหลังตรงนี้เนี่ยท่วม แต่คนก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ มีแต่ตรงนี้แหละครับ
พอ
เอาลงหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็แล้ว
เอาอะไรลงมั่งอาจารย์
อันดับแรกอาหารกับถุงเหลือง ข้าวกับถุงเหลืองครับผม แล้วก็ถุงยางชีพ โอ้ถุงพวกนี้เป็นข้าวสารอ่ะ พวกนี้ตั้งน้ำได้ ไปเลยพี่แตงเดี๋ยวผมเดินตามไป ตอนนี้กำลังขนของเข้าหมู่บ้านนะ ขึ้นได้ยัง
ตอนแรกไม่มา ตอนแรกไม่อีกที่นึงคนนึง
โบมี่หรอครับ
อย่าไปแรกมาเนี่ย
ตอนดู
<laughs>
ไฟไม่ไฟใส่บ่มีครับ
มันขนของขึ้นสะพาน เครื่องสูบน้ำ โอ้กำลังจะลงลึกอยู่
จ้าจ้าจ้าให้หลังน่ะเฮ้ยเอามาก่อนพ่อ
ไปแม่หลังไหนบ้าง
บ้างหลังนั้นเนี่ยพ่อบอกเขาดอกมารับให้ได้จ่ายเขาถ่ายรูปส่ง
อันนี้หลัง 65ออกมารับเอาเลย
บอกคนมารับเอาเนี่ย บอกคนมารับเอาเด้อค่ะบอกได้เด้อ อันนี้ว่าพ่อจะเข้ามาสั่ง
อันนี้คือต้องวางไว้ไหนแม่ ต้อง
ว่างไปคนข้างหน้าคนเดี๋ยวคนไป
โอเค
เอาไว้ตรงป้อมเลยเนาะ
เอาไว้ป้อมเลยครับ
ข้าวกล่องยังร้อนๆ
อันนี้มาส่ง
เดี๋ยวให้เรียนพ้นก่อน บ้านเขาสองชั้น ตอนนี้ส่งของให้เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งคือมาบ้านนนตุนนะครับ ส่วนชุดที่สองจะเป็นชุดเฮียเจมส์ ไปบริจาคที่ท่าพระ ตอนนี้บริจาคไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจะไปลงที่ทางรถไฟนะครับ ทางนั้นจะเป็นเหมือนคนเยอะเหมือนกันทางรถไฟ
เอาใบ เอาผู้ใดมา ถ้าลูกทุกคนทุกคนบอก
เอาเลยแม่
เอาหมดนะจ้าจ้าให้แล้วที่ถ้าลูกซื้อมันบอก
เอาเลยแม่ครับ
เอาได้ค่ะ เจ๊นางอยู่ไหนล่ะ
ครับ
แจ๊กแจ๊ก
วันนี้เอาไปลงมาหลายที่แล้วพ่อ
โอ้ยถ้าคุณให้รวมค่ะ
ใช่เอาไปลงฝั่งนู้นเยอะเหมือนกันเมื่อกี้นี่ ถอยไปหาแกเลย
ให้เพื่อนเลิก
จ้าจ้าแม่จ้า
เสียสละไม่เป็นไรมู่แม่ให้เดินเมื่อไรลูกก็เป็นไงให้เพื่อนเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย
โทรหาอาทิตย์อาทิตย์เราไปสนวนแล้ว
จับเจาะรับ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  ขอบคุณด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า